นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกันกับ NattyThiem ตามเคยค่ะวันนี้ก็พามากินนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็ดร่ม ยัดไส้กุ้งอบชีสค่ะโห พริกไทยค่ะ เติมผักค่ะทุกคนผักนี้ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์ทนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะทุกคนไส้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว นี่ค่ะทุกคนเราก็จะมาอันนี้เห็ดร่มที่เราล้างแล้วนะคะมา ใส่ไส้กุ้งกันค่ะกับผักสดนี้ ใส่เยอะแต่แตกดอกกุ้ง นี่ค่ะ โอ้อันนี้ ตูมๆค่ะ อวบๆ นี่ค่ะทุกคน นัตตี้ก็จะใส่ชีสนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ ใส่ลูกใหญ่ ใส่ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นัตตี้ก็จะใส่ชีสครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ใส่ นี่ค่ะ จะได้ ดูว่าอันไหนอร่อยกว่ากันค่ะ ไปอบกันเลยค่ะ นัตตี้จะใช้ไฟปานกลางนะคะ เริ่มแรกเนาะ ร้อยห้าสิบค่ะทุกคนเนาะ โห นี่ค่ะทุกคนเห็ดร่ม ยัดไส้กุ้งอบชีสค่ะโห น่าทานกันไหมล่ะคะ นี่ค่ะทุกคนชีสเยิ้มๆค่ะโอ้ดูค่ะ เนาะได้ดูเล็กๆอีกรอบ นี่ค่ะ โห เรามาชิมมันกันค่ะ ชิมที่เอ่อ ไม่ใส่ชีสนะคะ มีเห็ดร่มที่เราไปเก็บกันมานั้น ทุกคนนี่ค่ะ เห็ดร่มเนาะเห็ดร่ม อืม หวาน อร่อยมากเลยค่ะทุกคนโหเข้ากันมากเลย คนเดี๋ยวเราจะมาชิม ที่ชีสเนาะอบชีส เห็ดร่ม นี่ค่ะทุกคน เป่าก่อนร้อน อืม อร่อยมากๆค่ะทุกคน เมนูเนี่ยเมนู เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ เนาะ แซ่บเหลือหลาย ค่ะ เนาะเคยลองแต่เมนูอะไรนะ ตำน้ำพริกนะมาทำแนวนี้กันบ้างค่ะทุกคนอร่อยค่ะขอแนะนำเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ร่ม นี่ค่ะทุกคนชีส นี่จ้า กุ้งเนาะ ป้าอันไม่แหลก รวมรวม อืม คำใหญ่ๆนะทุกคน คำโตๆค่ะทุกคน อืม อร่อยมากๆค่ะ อืม นี่เลย อร่อยเวอร์เลยค่ะกินคนเดียวอีกแล้วค่ะวันนี้ เนาะ สามีทำงานต่างจังหวัดค่ะ <laughs> เยอรมันตอนนี้ หกโมงเย็นนะคะก็มืดแล้วเนาะปกติหน้าหน้าร้อนหน้า summer เนาะ สองทุ่มสามทุ่มก็ยัง แดดยัง ยังออกอยู่นะคะ แต่ช่วงนี้เข้า หน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ มืดเร็วค่ะก็เลยฝนก็ตกเลยค่ะช่วงนี้ คิดถึงป่าเห็ดเนาะ <laughs> กุ้งค่ะทุกคน อืม อันนี้เห็ดร่มค่ะเนาะ หวานอร่อยค่ะทุกคน อร่อยมากๆ อืม คำสุดท้ายค่ะ อืม เกลี้ยงแล้วค่ะทุกคน แซ่บเวอร์ นี่ค่ะทุกคนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ อร่อยขนาดไหน ต้องดูค่ะ เกลี้ยงตับ <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นัตตี้มาตลอดนะคะโอ้พูดติดขัดกันนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นัตตี้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Tschüssi สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่